สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะๆพบกับผมช่างณเดชนะครับ จากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ วันนี้เนี่ยผมจะพา มาเดินเล่นที่บ้านสวนเนาะที่มาทำกับข้าวกับคุณยายบ่อยๆนะครับ เราจะไปหาตัดพวก เก็บผักเก็บ ผลไม้กันที่สวนเนี่ยน่าจะยังพอมีอยู่ครับ ก็เดี๋ยว ไปชมกันว่าผมจะตัดผักตัดผลไม้เนี่ยเอาไปทำอะไรนะครับ วันนี้จะพาไป สะสมเสบียงบุญกัน1คลิปครับไป ได้กล้วยแล้วครับ1เครือ อันนี้ กล้วยหอมครับ แต่ว่า ยังไม่สุก แต่ว่ามันแก่แล้วแบบนี้ อันนี้ก็แก่แล้วครับ วิธี การเข้าป่ากล้วยที่ดีก็คือ หาไม้ยาวๆสัก น่าจะสักวาสองวาครับ คอย ตีใบกล้วยแห้งๆเนี่ย เพราะว่าอะไร เพราะว่าหนึ่ง รังแตนมันชอบเกาะตามใบกล้วย รังแตนมันชอบเกาะตามใบกล้วยครับ นี่นะ อันนี้คือเคล็ดลับนะครับ ถ้าใครมั่วๆเดินดุ่มๆเข้าไปเลยเนี่ย แล้วไปถึงตัดพวกพระเนี่ย โดนตุ้มตำตุ้มตำนี่ตะหลวดตะลังนะครับ วิธีเช็คง่ายๆคือเอาไม้ไปตีก่อน ถ้าเกิดมันเป็นฝูงตัว รังแตนเนี่ยบินหุ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะได้หนีทันนะครับ เนี่ยทำแบบเนี้ย ถ้าไม่มีอะไรเนี่ยนิ่งๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ ตัดได้เลย ที่บอกถูกเพราะว่าประสบการณ์โดนมาบ่อย <laughs> เผลอไม่ได้เลยครับ พวกรังแตนนี่ ไม่ได้มาดูซะหลายวัน สุกเกือบจะทั้งเครือแล้วครับ เอาไปนี่ เอาไปทำตู้ปันสุก ในพานมาครับหาในพานหน่อยนนท์ <laughs> ก็หลังจากที่เราได้ลองกองกับกล้วยมาแล้วครับนี่ มาที่ตู้ปันสุขเราเมื่อเช้าเนี่ยมี ก็มีเพื่อนบ้านเนี่ยเขาเอาของมาวางไว้ส่วนหนึ่งแล้วแต่เนี่ยหมดไปเยอะแล้วครับ อย่างเช่นเนี่ย ใครที่เขามีเขาก็เอามาวางครับทั้งผักทั้งผลไม้อันนี้กะเพราแต่ว่ามาตกตอนนี้ก็จะบ่ายแล้วมันก็จะเหี่ยวๆหน่อยครับ แต่เช้าเนี่ยยังเอามาสดๆเลยแล้วก็อันนี้ มาอึก <laughs> มาดูใกล้ๆครับนี่ ก็สิ่งที่ตั้งใจทำเนี่ยไม่ได้ว่า จะตั้งไว้เป็นของตัวเองแล้วก็เอามาใส่เองเนาะก็คือถ้าใครเขามีคนในชุมชนเนี่ย เขาก็เอามาวางเอามาแบ่งปันกันตรงนี้ครับส่วนใครที่จะมาใช้บริการเนี่ยก็หลากหลายเลยได้หมดจะไม่เว้น คนรวยคนจนครับจะทำตู้ไว้เพื่อสำหรับทุกๆคนอ่ะเพราะว่า ช่วงนี้สถานการณ์โควิดทุกๆคนได้รับผลกระทบกันหมดเนาะใครมาเห็นแล้วก็เห็นอะไรแล้วก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้เนี่ยอยากมาหยิบไปก็ มาเอาไปได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวขอตัวจัด ตู้ใหม่สักแป๊บนึงเพราะเรามีของมาด้วยแล้วเดี๋ยวมาดูเต็มๆกันครับว่า มันจะมีอะไรบ้างวันนี้ วันนี้ แจกไข่ด้วยครับ2แผงใส่ ถุงละ4ฟอง จะได้เป็นกับข้าวด้วยนะ ก็เสร็จเรียบร้อยครับวันนี้ตู้ปันสุขของเรา มีทั้งข้างบนเนี่ยเป็นกล้วยไข่นะครับ ที่มี พี่ป้าน้าอาใจดีเข้ามาวางเนาะแล้วก็ ข้างล่างนี่กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้าเราตัดมาจากสวนครับแล้วก็มีลองกองแล้วก็ยังมีไข่ ก็มีทั้งผลไม้แล้วก็ อาหารที่เอาไปทำกับข้าวได้นะครับ ใครได้รับผลกระทบก็มาใช้บริการได้นะครับ ก็มีทุกวันฮะเพราะว่าผมจะตั้งตู้นี้ไว้ตลอดเลยมีอะไรมาแบ่งก็เวียนมาใส่ใครอยากได้อะไรก็มารับไปส่วนใครมีน้ำใจอยากเอามาใส่เพิ่มอะไรเพิ่มก็ได้ตลอดเวลาครับผม เราก็ขอร่วมเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจที่อยากให้ทุกท่านผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะแล้วไว้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะสวัสดีนะครับ บ๊ายบาย